จ้า
ครับ ครับสวัสดีครับสาวนา
ว่างเนาะ
ว่างว่างว่างไม่ว่างหรอกทำงานแต่ได้อยู่แค่เลขสี่ชุดเองโค้งสุดท้าย
ได้จ้าได้จ้าวันนี้เราวางโค้งสุดท้ายเนาะ
อ้าววางโค้งสุดท้ายไป
จ้ะ
วางหลักสิบนะ
โอเคค่ะ
อัดคลิปหรือยังเนี่ย
อัดจ้าอัดจ้า
อากาศเปลี่ยนแปลงเป็นหวัดอีกแล้ว
เอาอีกแล้วจ้ะเอาดูแลสุขภาพ ช่วงนี้ก็ประมาณนี้เนาะมันเย็นอากาศเย็นแล้วลมแรง
อากาศมันครึ้ม
จ้ะ
อากาศมันครึ้มมันหนาว
ใช่ค่ะ อากาศมันเย็น
โค้งสุดท้ายนี่วางหลักสิบวาง2กับ5ไปเลยครับ
หลักสิบวางไปที่2กับ5เนาะ จ้ะ
ครับผม จับคู่
ค่ะ
25 28
25 28
แล้วก็55กับ58
55กับ58
ครับ ชุดสามตัวนี้058ก็วางไปแล้วเนาะ
จ้ะ
เอาศูนย์ศูนย์หลักร้อยเราไม่ติดศูนย์นะของแต่ของคนอื่นทำไมได้ศูนย์กันจัง เอา 925ครับหลักร้อยเอา925
ค่ะ 925
ครับกับ958
958
ครับวางไว้สองชุดครับหลักร้อย
จ้ะ
สามตัว คิดว่าได้เงินหนึ่งวันนี้
ค่ะ อื
ก็มั่นใจ25กับ58นั่นแหละครับ
ม 25นี่เน้นๆกับ58เนาะ
ครับคิดว่ายังไม่น่าจะเบิ้ล55มั้ง
อืมจ้ะแต่ก็ปักหลักก็เหมือนเดิม
ยังไงก็ ครับยังไงก็เล่นให้เต็มชุดไว้สี่ชุดอย่างเงี้ยบัก FC เล่นไว้
จ้ะ
สี่ชุดหรือว่าเก้าชุดอย่างเงี้ยแล้วก็ให้มันมีหนักเบาอะครับ
อืมค่ะ
ถ้ามันพลาดชุดใดชุดหนึ่งมามันก็จะได้ไม่ขาดทุน
จ้ะ จ้ะเดี๋ยวจะสรุปให้ FC ดูตั้งแต่เราปล่อยคลิปแรกแล้วก็คลิป2แล้วก็คลิป3นี่เนาะ
ครับผม
เพราะว่ามันมีหลักสิบหลักหน่วย
คลิปแรกไม่รู้ว่าผมวางไปกี่ชุดจำไม่ได้เก้าชุดหรือเปล่า
จ้ะค่ะ
ถ้ามันมีนั่นแหละคลิปแรกเต็มแล้วก็คลิปสองมีอยู่สามชุดใช่ไหมก็เอารวมๆกันแล้วก็เหลือไม่กี่ชุดหรอก
จ้ะก็จะสรุปให้ดูว่าต้นคลิปเรา
ครับ
งวดที่เราให้ต่องวดอ่ะมันตัวไหนมั่งเนาะแต่ว่าก็ตามหลัก พวกเด่นพวกอะไรพวกนี้
ครับ
FC จะได้
ใช่ใช่แต่ถ้าสูตรไม่เอ็กซ์เดนก็ชอบ58นี่แหละ
อืม อืมค่ะ
หรือมันจะหนีไป28อีก
อืมก็เหมือนหลัก
ยังไงสองถ้ามันออก28ก็ยังมีอยู่ในสี่ชุดนี้แหละ
อืมจ้ะเพราะว่าหลักหน่วยเราก็ฟันไปที่8เนาะ
ใช่ใช่เพราะว่างวดที่แล้วนี่มันหลักหน่วยมันหนึ่งตัวเดียวมันไม่โดนดับเลย
อืมค่ะ
งวดนี้มันก็แปดตัวเดียวไม่โดนดับเลย
จ้า
มามันเข้าอีกงวดหนึ่งมันก็น่าจะโอเคเลยแหละ
จ้าค่ะค่ะก็
ครับสูตรมันกำลังเดินดีครับ
จ้ะก็ตามนี้เนาะตามหลักใครชอบชุดไหนก็จัดเพราะว่าก็น้อยหางแล้วแหละ
ครับ
เนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับครับน้อยนั่นแหละน้อยนั่นแหละมันมีเต็มที่ไม่น่าจะเกิน10
มัน
ชุดนะดูแล้วนะ
จ้าอืม
หนักเบาก็ว่ากันไปครับ
จ้าค่ะก็ตามนั้นเนาะยังไงก็
ครับ ครับผม
ค่ะค่ะก็คือโค้งสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะสามนาจะทวนให้ฟังอีกรอบหนึ่งเนาะเพราะมันมีหลักสิบ
ครับผม
หลักหน่วยแล้วก็ชุดเต็มอีกเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะค่ะ ไม่รบกวนเวลาดูแลสุขภาพค่ะให้หายไวๆนะ
อ่า ครับผม
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวสามนาจะทวนตัวเลขเนาะค่ะทางเซียนปากช่องให้ฟังอีกเทียหนึ่งเด้อโค้งสุดท้ายเนาะค่ะปักหลักสิบหน่วยเพิ่นตัดให้เน้นๆเลยพี่น้องจ้ะในงวดวันที่1 ธันวา 67หลักสิบ เพิ่นตัดให้เนาะค่ะหลักสิบบนตัดให้2กับ5จับคู่ให้ก็คือ25 28 55 58จ้ะ3ตัว925และ958เน้นให้แค่25กับ58แค่นั้นจ้ะ นี่คือโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องหลักสิบบน แต่ว่าคลิปที่ลงไปวัง ก่อนหน้านั้น คือหลักหน่วยบน จ้ะ หน่วยบนนี่มี4มี5มี8ตัดออกเหลืออยู่5กับ8แล้วก็ตัดออกให้น้อยที่สุดคือวิ่งไปที่8หน่วยจ้ะหลักหน่วยฟัน8ตัวเดียวโคโล เด้อค่ะเพิ่นจับให้ก็มี28 38 58กับบ่ทิ้งกันเด้จ้ะก็ยังคงเดิมเลขคล้ายๆกัน แต่เลขที่ไม่มาเนาะค่ะหลักสิบหลักหน่วยบนมี1มี4มี6จ้ะแล้วก็เลขที่ไม่มาด้วยกันบนเด้อมี0มี1มี3มี4นี่บ่สามารถกอดคอกันมาแล้วก็1 2 4 9ก็บ่สามารถกอดคอกันมาได้ จ้ะ อันนี้คือ หลักสิบบนและหลักหน่วยบนจ้ะเอาเปรียบเทียบเบิ่งอันนี้โค้งสุดท้ายเนาะแต่ว่าสิให้เบิ่งชุดเต็มบัดนี้พี่น้องจ้ะ ชุดเต็มเพิ่น อันนี้ชุดเต็มเพิ่นตั้งแต่เพิ่นปล่อยต่องวดเพิ่นพี่น้องจ้ะอันนี้คือชุดเต็มเนาะค่ะเด่นอมตะมี5มี6มี7มี8เนาะค่ะสำหรับเด่นรองมี8มี0มี5นะคะก็คือเป็นตัวประกบละจ้ะวิ่งหากับ8จ้ะหลักสิบเนาะค่ะมี1มี2มี3มี5มี6หลักหน่วยมี4มี5มี6มี7มี8จ้ะอันนี้คือชุดเต็มเด้อค่ะ25 27 28 55 57 58 055 855 058แล้วก็558อันนี้ชุดเต็มจ้ะเลขดับ10หน่วยบ่มาแท้แน่นอนคือมี1มี4มี6 จ้ะ อันนี้ที่เพิ่นไปจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้นี่ 638055 แล้วก็ 638058 อันนี้ที่เพิ่นไปจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้ อันนี้คือชุดเต็มเด้อค่ะ ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจค่ะ ผู้ใดสงสัยหยังก็โทรหาเพิ่นได้โดยตรงพี่น้อง 0922884133 จ้ะ อันนี้คือชุดเต็มเนาะค่ะ ฟังให้เข้าใจเด้อค่ะ สำหรับอันนี้คือโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายก็ตัดให้น้อยหางครับ อีหลีพี่น้อง หลักสิบและหลักหน่วยจ้ะ อันนี้หลักสิบและหลักหน่วยเนาะค่ะ หลักสิบอยู่ฝั่งนี้ หลักหน่วยอยู่ฝั่งนี้จ้ะ ปักหลักให้พร้อมเนาะค่ะเนาะ เอาพี่น้องคะ แคปหน้าจอจ้า สำหรับเซียนปากช่องเนาะค่ะ เลขล็อกมหารวยนะคะ ผู้ใดอยากสอบถามก็ตามนี่เลย เบอร์โทรเพิ่นก็ขึ้นไว้ให้อยู่นี่จ้า เพิ่นบ่สบายปานใด เพิ่นก็ยังนำสูตรหวยคำนวณมาแบ่งปัน FC แฟนช่อง ก็จั่งใดก็งวดนี้ก็ให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยให้แตกสามตัวตรงพุ้นเด้อค่ะ แต่ว่าเลขก็งามเด้พี่น้องค่ะ มักหลักใดก็ใส่หลักนั้นล่ะพี่น้อง เพิ่นปักหลักให้ปานนี้ก็จัดโลดจ้ะ ถ้าแม่นว่าผู้ใดทุนหลายก็วิ่งไปที่ 8 ตัวเดียวโคโลโลดพี่น้องค่ะ เอามาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นนำเด้อจ้ะ ถืกปิดกันคักคักจ้ะ เอาพี่น้องจ้า งวดนี้สัญจรเนาะค่ะ ก็ให้ขอสัญจรให้เพิ่นหมุนมาถืกเลขเฮาเนาะค่ะ ถืกสามตัวตรงๆ พุ้นละ พอได้มีเงินเที่ยวปีใหม่แน่เนาะจ้ะเนาะ เอามาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นจ้า คลิปนี้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้าไปละจ้ะ สวัสดีค่ะ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง